คำเตือน วิดีโอนี้จะช่วยให้คุณเข้าใจระบบบ้านยุคใหม่มากขึ้น ผู้ที่กำลังซื้อคอนโดหรือบ้านควรรับชม ผู้ที่กำลังปรับปรุงบ้านควรรับชมเป็นอย่างยิ่ง อย่าลืม checklist ไปพร้อมๆกัน สวัสดีครับ ไม่ต้องงงว่าผมเป็นใคร ผมคือพี่ช้างแห่งสยามยิปซัมผู้เชี่ยวชาญด้านนวัตกรรมบ้านยุคใหม่ วันนี้ผมจะมาตอบปัญหาคาใจของคนรักบ้านและคอนโด พร้อมวิธีแก้ปัญหาง่ายๆ มาดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ กลับถึงบ้านตอนเย็นๆ ทำไมในบ้านถึงได้ร้อนกว่านอกบ้าน เปิดประตูหน้าต่างก็แล้ว โดยเฉพาะห้องนอนที่อยู่ชั้นบน ร้อนสุดๆ เปิดแอร์ก็ต้องใช้เวลานานกว่าจะเย็น เปลืองค่าไฟน่าดู เป็นเพราะความร้อนที่เข้ามาในเวลากลางวัน จะเข้ามาสะสมไว้ในวัสดุต่างๆของตัวบ้าน โดยเฉพาะผนังที่ทำจากวัสดุที่เก็บความร้อนได้ดี พอตกเย็นอากาศภายนอกเย็นตัวลง อากาศในบ้านก็น่าจะเย็นตามทันที ถ้าหากมีการเปิดประตูหน้าต่าง ให้อากาศถ่ายเทได้สะดวก แต่ความร้อนนั้นถูกสะสมไว้ในผนัง โดยเฉพาะผนังคอนกรีต ผนังอิฐจะต้องใช้เวลานานกว่าจะระบายออกได้ จึงทำให้บ้านร้อนในตอนเย็น ต่อให้เปิดแอร์ก็จะเย็นเฉพาะตรงที่โดนแอร์ แต่พอไม่โดนก็รู้สึกร้อนจนกว่าผนังจะเย็นลง ต้องใช้เวลานานอากาศจึงจะเย็นลงตาม แต่สำหรับผนัง ZOLIDwall ที่มีความเป็นฉนวนสูงกว่าผนังทั่วไป ช่วยให้บ้านเย็น และยังช่วยประหยัดค่าไฟในการเปิดแอร์ด้วยนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ หลังจากที่ checklist แล้วที่บ้านหรือคอนโด มีปัญหาแบบที่พี่ช้างยกตัวอย่างมาบ้างหรือเปล่า แต่ไม่ว่าปัญหาจะมีกี่รูปแบบก็สามารถแก้ไขได้ด้วยผนัง ZOLIDwall ตราช้าง พอจะเห็นความต่างกับระบบผนังแบบเดิมๆแล้วหรือยังครับ ผนัง ZOLIDwall สามารถป้องกันเสียงรบกวนได้ดี ไม่ก่อให้เกิดรอยร้าวที่ผนัง ช่วยให้บ้านเย็น สามารถตกแต่งและต่อเติมง่ายในงบที่ไม่บานปลาย แก้ไขปัญหาจุดน้ำรั่วไว ซ่อมแซมง่าย และยังคำนึงถึงสุขอนามัยของผู้อยู่อาศัย และคำนึงถึงเรื่องการป้องกันเชื้อราที่แผ่นอีกด้วย แถมยังแขวนของหนักได้สบาย และเป็นระบบผนังที่แข็งแกร่งระดับสูงสุด พี่ช้างขอแนะนำผนัง ZOLIDwall ตราช้าง สวยแกร่ง ทนทาน งานไว ไว้ให้เป็นทางเลือกสำหรับครอบครัวยุคใหม่ด้วยนะครับ ในครั้งหน้า พี่ช้างจะมา checklist ปัญหาคนรักบ้านข้อไหนอีก ติดตามกันได้ที่ www.facebook.com/gypsumtachangth กันได้เลยนะ วันนี้พี่ช้างขอลาไปก่อน บ๊ายบาย